สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ และวัดนี้ที่เราจะพาไปนะคะ ถ้าคนที่อยู่กรุงเทพเนาะจะต้องคุ้นเคยเป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าอยู่กลางเมืองเลยค่ะ และนี่ก็คือวัดปทุมวนารามนะคะ วัดปทุมวนารามนะคะ จริงๆเราเคยมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่ามาทีไรก็ไม่ได้เข้ามาถ่ายรูปสักทีค่ะ เพราะว่าติดกิจกรรมภายในวัดบ้างนะคะ วัดนี้นะคะอยู่ท่ามกลางห้างสรรพสินค้าใหญ่ของกรุงเทพเลยค่ะ แต่ว่าภายใต้ความจอแจหรือความอึกทึกของภายนอกนะคะ แต่พอเข้ามาในวัดเนี่ยพบว่าบรรยากาศเงียบสงบมากๆค่ะ ทีนี้เรามาฟังประวัติคร่าวๆของวัดปทุมวนารามกันบ้างนะคะ วัดแห่งนี้นะคะเป็นวัดที่รัชกาลที่สี่ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยค่ะ แล้วก็เป็นวัดสำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิ แล้วก็พระสรีระรังคารของพระเจ้าอยู่หัวและพระราชวงศ์หลายพระองค์นะคะ เดิมเคยถูกเรียกขานว่าสวนป่าศาลาพระราชศรัทธาค่ะ ถ้าจะถามว่าความสวยงามอยู่ระดับไหนนะคะ ต้องบอกได้เลยค่ะว่าความสวยงามของพระอุโบสถแล้วก็สิ่งปลูกสร้างเนี่ยสวยงามขนาดที่มีรางวัลรับรองเลยค่ะ เพราะว่าเคยได้รับรางวัลอนุรักษ์สถาปัตยกรรมดีเด่น จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าสวยงามจริงๆค่ะ วันนี้เราให้เพื่อนๆชมได้หลายมุมเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่เข้าไปเนี่ยเราได้แค่ไปกราบที่พระประธานด้วยค่ะ และนี่ก็คือพระประธานที่พูดถึงนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญอีกหนึ่งองค์นะคะ ถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะว่าเราพูดถึงตอนที่เราไปทริปที่นครพนมเนาะ แล้วเราจะพูดถึงพระพุทธรูปสามองค์ที่สร้างโดยธิดาของราชวงศ์ล้านช้างนะคะ ซึ่งไปประดิษฐานอยู่แต่ละที่ต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนครพนม หนองคาย และสันนิษฐานว่าอีกองค์หนึ่งก็คือองค์นี้ค่ะ ประดิษฐานอยู่ที่วัดปทุมวนารามค่ะ ซึ่งก็คือพระสายค่ะ เรียกได้ว่ามีความสวยงามนะคะ แล้วก็มีประวัติที่น่าสนใจมากๆด้วยนะคะ ระหว่างนี้ให้เพื่อนๆชมแต่ละบริเวณไปได้เลยนะคะ ก่อนที่จะจากไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มกับโจด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย